เวียดนามงัดไม้ตาย ถมทะเลสร้างถนน ปิดทางออกคลองฟูนันเตโช
โปรเจกต์พันล้านของกัมพูชาส่อแววพัง
เรื่องคือกัมพูชาทุ่มเงิน 1.7 พันล้านดอลลาร์ สร้างคลองฟูนันเตโช เพื่อหวังลดการพึ่งพาเวียดนาม แต่ทางเวียดนามกังวลว่าน้ำจะไหลไปท่วมบ้านพวกเขา พอเจรจาแล้วกัมพูชากลับไม่สน เวียดนามเลยจัดหนัก วางแผนสร้างถนนยาว 47 กิโลเมตร เชื่อมเกาะเตียนไห่ไปเกาะฟูกวก เป็นการถมทะเลทำถนน ไม่ใช้สะพาน เปรียบเสมือนปราการเหล็ก ปิดปากอ่าวทางออกหลักของคลองฟูนันทันที ผลคือทางออกหลักถูกปิดตาย เรือสินค้าต้องอ้อมไปใช้ช่องทางเล็กๆ ฝั่งไทยแทน ทั้งเสียเวลาเปลืองน้ำมัน และเรือใหญ่ผ่านไม่ได้ เท่ากับว่าคลองนี้โดนเวียดนามทำหมันเรียบร้อย ต่อให้ขุดเสร็จก็อาจไร้ประโยชน์ งานนี้ชาวกัมพูชาเดือดจัด ออกมาจวกยับรัฐบาลตัวเองว่าอ่อนแอกลัวเวียดนาม สุดท้ายแม้จะขุดคลองลงทะเลได้ แต่ทะเลนั้นก็ยังอยู่ใต้ร่มเงาเวียดนามอยู่ดีครับ